โชว์หน้ากากให้ดูดิ น่ากลัวขนาดไหนเนี่ย
เฮ้
ไหนดูเหมือนหน้าเหมือนหน้าน้องเบนไหมลูกไม่ใกล้ดิ เอาละครับ เบญญาภา
จะแย่ทำไมเขาจะมาเล่นท่อเสียง
ท่อเสียงเป็นไงครับ โชว์สิครับ ยืด อ่าโชว์ทุกมุมเลยลูกมันเป็นยังไงท่อเสียงเพื่อนเขาอยากรู้จักลูกอ้าววันนี้น้องเบนจะมารีวิวท่อ
ท่อเสียง
เสียง อ้าวโชว์ที่ลูกโชว์โชว์ที่มือมือหมุนที่ลูก อันไหนที่อันไหนที่น้องน้องเบนหมุนลูก อ่าไหนดูลำกล้องที่ลูกลำกล้องทำไมเป็นสีนี้ลูก ไหนดูความยาวท่อที่ลูก จับสองมือที่ครับ หนูรูดข้างบนลงมาข้างล่างที่ลูก ท่อเสียงมันเป็นยังไงเนี่ยคนก็สงสัยกันเนี่ยลูก ของเล่นชิ้นใหม่ของน้องเบญญาภาเขาเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า soundtube ไหนยืดให้ดูสิลูก
ไม่ใช่เล่นหรอกเพราะต้องเป็นหัว
หวังอะไรลูก
หัว หัวพ่อมีเสียง
ทำไมลายสวยจังเลยลูก
ถ้าอยากได้ก็ไปหาซื้อเองมั่งอย่ามาแย่งคนอื่น
อยากแย่งอะลูก
ถ้าแย่งไม่ได้โดนตำรวจจับ
เพื่อนๆเขาอยากจะเล่นนะลูกเขาไม่มีอ่ะ
เราเราต้องไปหา
แบ่งเพื่อนเล่นไหมลูก
แบ่ง
แบ่งใครบ้าง
แบ่งแบ่งเพื่อนๆแล้วก็
อาจับดูที่จับโชว์ดูที่ลูกเขาก็อยากจะรู้อ่ะเออ ทำวงกลมที่ลูก แหมของเล่นชิ้นใหม่น้องเบนนี่ไม่ธรรมดานะครับ
คล้องคอแบบนี้ได้ด้วยไหม
ทำอะไรได้อีกลูก
เป็นแบบนี้ นี่ยาย แล้วเราก็จะ
ยืดที่ลูกยืดที่ดูที่ลูก
แล้วเราก็จะแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เอาแบบนี้
ครับ อ่าน้องเบนยืดสิลูกลองยืดสิ
ยืดยาวมาก
ยืด ยาวแค่ไหนลูก
ยาวถึงเนี่ยยาวถึงกับหนูแล้ว
ไม่ใช่ดาบนะครับท่านผู้ชมนี่คือท่อเสียง ทำเสียงหน่อย
ซอมบี้
ไหนดูที่ลูกโชว์ที่ลูกโชว์หน้ากากให้ดูดิ น่ากลัวขนาดไหนเนี่ย
เฮ้
ไหนดูเหมือนหน้าเหมือนหน้าน้องเบนไหมลูกไม่ใกล้ดิ เอาละครับ ของเล่นชิ้นใหม่ของน้องเบนนะครับ
เรามาเหวี่ยงกันดูซิว่าจะมามันจะมี
ท่อเสียงใช่ไหมครับ
มันจะมีเสียงจริงไหม
เริ่มได้ยังอ่ะ เอาเหวี่ยงลูกเหวี่ยงเข้า แรงหน่อยครับ มองมองมอง ไวกว่านี้นะครับ เสียงดังจริงๆครับท่านผู้ชมไวๆครับเหวี่ยงไวๆ อ่ะเต้นด้วยเหวี่ยงด้วยลูก ให้มันดังไว้ดังแรงๆดิลูกดังแรง นี่แหละครับเขาเรียกท่อเสียงนะครับ ของเล่นชิ้นใหม่ของน้องเบญญาภานะครับ
เพื่อนๆเอาหูมา
เอาหูมาสิ มัน
อ้า อ้า
เอางี้น้องเบนเหวี่ยงดีกว่า
เอ้ย
เหวี่ยงเลยลูกเป็นท่อเสียงหนูต้องเหวี่ยงนะครับหนูต้องเหวี่ยงลูก หนึ่ง
เฮ้ย
อ่ะน้องเบนเหวี่ยงกลับหัวสิลูก เอาเลยเริ่ม เก่งข้อมือไว้ลูกเก่งข้อมือไว้แรงขึ้นแรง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  โอ้โหดังสนั่นหวั่นไหวจนหนวกหูไปแล้วนะครับท่านผู้ชมของเล่นชิ้นนี้มีมูลค่ายี่สิบบาทนะครับ เราของของเล่นของน้องเบนไม่แพงนะครับแต่สามารถ สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้กับน้องเบญญาภาได้นะครับใช่ไหมน้องเบน
ใช่ค่ะ
น้องเบนได้อะไรจาก การเล่นครับ
ได้ท่อเสียงค่ะ
หนึ่งออกกำลังกาย
ล็อกออกกำลัง
ทำให้ร่างกายแข็งแรง
ใช่ค่ะแล้วเพื่อเอาหูมามันดังมาก
อ่า ออกกำลังกายแล้วเราได้เหวี่ยงใช่ไหมครับได้ออกกำลังกายแขนนะครับ อ่า
ออกกำลังกายแบบนี้นะคะ
ข้อสอง แล้วเพื่อนๆอยากเล่นทำยังไงอ่ะ
ก็ไปซื้อ หาไปไปซื้อร้านยี่สิบนะคะร้านยี่สิบมันมีขายของโรงใหม่ด้วยค่ะ
ไม่ได้พาช่วยรอบลูกรอบสุดท้ายลูกหนึ่ง สองสาม เก่งข้อมือไว้ลูกเก่งข้อมือไว้เวลาเหวี่ยงเก่งข้อไว้ลูกไม่ต้องเหวี่ยงตามเอ้าหนึ่งสองสาม เป็นลมไปแล้วครับท่านผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนครับ